หอยทอดค่ะ หอยทอด
ไข่เจียว
ไข่เจียวหอยทอด หอยที่เราไปหามานะคะ หอยขาว โอ้แก๊สไม่แรงก็เปิดแก๊สให้แรงๆ หอยขาวที่เราไปหาที่สตูลนะคะทุกคน นี่ค่ะ โอ้โห ดูค่ะ ดูค่ะ ให้ดูใกล้ๆ หอยนี้นะคะ คือหอยขาวที่เขานิยมเอาไปดองนะคะ ทำเป็นหอยดองที่เวลาตำหอยดองอะไรแบบเนี้ย นี่ค่ะ เมนูหอยนี้เลยค่ะ ที่เขาไปทำ เราไปหามาเองกับมือเลยนะคะ ปุบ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 เลยค่ะ น่าทานมากค่ะ มาทานไข่เจียวหอยทอดด้วยกันค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนแรกว่าจะทำคลิปสั้นนะ ทำคลิปยาวดีกว่า สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม หอยมันหนานะคะทุกคน หอยมันเยอะ
เยอะหอย
ไข่เจียวหอยทอดค่ะ ดูหอยค่ะ หอย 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 ไม่ได้ซื้อถั่วงอกมานะ ทุกคน หอยทอดมันกรอบแล้วค่ะ โอ้โห ดูสีสวยมากค่ะ หอยทอดนะคะ ไม่ได้ใส่แป้งนะคะ ใส่แค่ไข่นะคะ หอย
ไปผงชูรส
ไข่เจียว ไข่เจียวหอยทอดค่ะ
ไอ้นู
อ่ะ พี่หลีเอาจานมา
รสดี เอาไปตัด
นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ โอ้
ยังไว้เลยเนี่ย
ไข่เจียวหอยทอดแล้วค่ะ มากินด้วยกันนะคะ วันนี้ไม่ได้กินโชว์นะคะ วันนี้ฝนตกค่ะ ฝนตกเฉอะแฉะนั่งไม่ได้เลยค่ะ ข้างนอกจัดฉากไม่ได้ค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ